ตำนานพระธาตุพนมกับนาคราชผู้พิทักษ์แห่งเมืองบาดาลกล่าวกันว่าพระธาตุพนมที่วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอธาตุพนมในปัจจุบันนั้นถูกสร้างขึ้นมาเป็นเวลานานกว่า 2,500 ปีมาแล้วโดยสร้างขึ้นเมื่อสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เมื่อประมาณพ.ศ. 8 ซึ่งมีท้าวพญา5องค์เป็นประธานในการก่อสร้างได้แก่ 1. พญาจุลนีพรหมทัตผู้ครองแคว้นจุลนีเป็นผู้ก่อด้านตะวันออก 2. พญาอินทปัตตนครผู้ครองเมืองอินทปัตหรือแคว้นกัมพูชาโบราณเป็นผู้ก่อด้านใต้ 3. พญาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อย 4. พญานันทเสนผู้ครองเมืองศรีโคตบูรณ์เป็นผู้ก่อด้านเหนือ 5. พญาสุพรรณพิงคารผู้ครองเมืองหนองหานหลวงคือจังหวัดสกลนครในปัจจุบันเป็นผู้ก่อรวมยอดเข้าเป็นรูปฝาละมีวัตถุประสงค์ของการสร้างพระธาตุพนมนั้นคือเครื่องบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าซึ่งพระมหากัสสปะได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียโดยในชั้นแรกพระธาตุพนมถูกสร้างขึ้นนั้นมีลักษณะเป็นรูปเตาสี่เหลี่ยมมีความกว้างด้านละ2 วาสูง2 วาข้างในเป็นโพรงมีประตูเปิดปิดทั้ง4ด้านต่อมาจึงได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมจนมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมและได้รับการบูรณะซ่อมแซมเรื่อยมาตามกาลเวลาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและมีพายุกระโชกอย่างแรงจนทำให้พระธาตุพังทลายลงมาทั้งองค์จึงต้องมีการบูรณะขึ้นมาใหม่เสร็จสิ้นในปี 2522 และอยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อพระอุรังคธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสูงค่ายิ่งจึงจะต้องมีเทวดาผู้วิเศษมารักษาและนั่นจะเป็นหน้าที่ของพญานาคโดยได้รับคำสั่งจากพระอินทร์เพราะพญานาคอยู่ใกล้กับโลกมนุษย์มากที่สุดเรื่องราวของพญานาคที่อารักขาพระธาตุพนมที่ฮือฮามากที่สุดเกิดขึ้นในสมัยท่านพ่อแก้วอุทุมมาลาในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสโดยเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาตี 2 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 11 2500 กล่าวคือในคืนนั้นเกิดฝนตกหนักนายใกล้หวดแซ่ตั้งออกมารองน้ำฝนที่หน้าบ้านทันใดนั้นก็เห็นแสงประหลาดขนาดใหญ่และมีสีต่างๆมากมายถึง7สีมาจากทิศเหนือพุ่งมาถึงประตูวัดมหาธาตุจึงหายไป และไม่เพียงตานายใกล้หวดเท่านั้นภรรยาของเขาก็เห็นแสงดังกล่าวเช่นกันและเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้แพร่สะพัดออกไปในชุมชนอย่างรวดเร็วต่อมาอีก2 วันหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ให้สามเณรทรัพย์นั่งทางในดูว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรและก็ปรากฏในนิมิตว่าได้พบกับพญานาคราชทั้ง7ซึ่งจำแลงแปลงกายเป็นชายหนุ่มห่มอาภรณ์สีขาวยืนอยู่บริเวณลานพระธาตุพนมทันใดนั้นพญานาคราชผู้เป็นหัวหน้าก็ถามสามเณรทรัพย์ว่าพ่อเณรมีธุระอันใดสามเณรทรัพย์ไม่ตอบเพราะเกิดอาการตกใจกลัวและหันหลังตั้งใจจะกลับกุฏิทันใดนั้นพญานาคราชผู้เป็นหัวหน้าก็พูดขึ้นมาว่ากระผมขอไปด้วยอยากจะไปสนทนากับท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสพลันร่างของสามเณรทรัพย์ที่ประทับร่างทรงอยู่ก็หมดสติฟุบลงแต่ช่วงเวลาเพียงไม่กี่อึดใจร่างของสามเณรก็กลับมาเป็นปกติเช่นเดิมมีเพียงบางสิ่งเท่านั้นที่เปลี่ยนไปคืออาการยกมือขึ้นกราบแล้วกล่าวคำนมัสการด้วยเสียงอันสูงของชายวัยกลางคนแต่ดังมาจากปากของสามเณรทรัพย์ว่านมัสการท่านเจ้าคุณพวกหม่อมฉันมา2 คืนแล้วหลวงพ่อสงสัยและแปลกใจจึงถามไปว่าท่านเป็นใครและมาจากไหนสิ้นเสียงคำถามนั้นพลันก็มีเสียงตอบมาจากร่างสามเณรทรัพย์อีกว่าหม่อมฉันเป็นพญานาคมีชื่อว่าพญาสันโธนาคราชมาจากสะอโนดาตกับนาคบริวารอีก6 องค์คือพญาศิลวุฒินาโคพญาหิริวุฒินาโคพญาโอตตปะวุฒินาโคพญาพาหุงสัจจะวุฒินาโคพญาจาคะวุฒินาโคและพญาปัญญาเตชะวุฒินาโคพวกหม่อมฉันได้รับเทวบัญชาจากพระอินทร์ให้มาเฝ้าอารักขาพระวรังคธาตุแทนที่เทวดาชุดก่อนที่ประพฤติไม่เหมาะสมเพราะได้กินอามิสสินบนและเครื่องเซ่นสรวงของชาวบ้านส่วนพวกหม่อมฉันไม่ต้องการนอกจากขอน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและจะอยู่เฝ้าไปจนกว่าจะสิ้นศาสนายุกาลของพระสมณโคดมพุทธเจ้าคือ 5,000 ปีตอนแรกหลวงพ่อเจ้าอาวาสและอีกหลายๆท่านยังไม่ปักใจเชื่อแต่อย่างใดแต่ต่อมาพญานาคราชก็ได้มาประทับร่างทรงบ่อยครั้งและได้ทำนายทายทักบอกเล่าเหตุการณ์ล่วงหน้าต่างๆได้อย่างถูกต้องและแม่นยำจนหลายๆฝ่ายเริ่มมีความเชื่อตรงกันว่าเป็นเรื่องจริงและเมื่อได้สนทนากันโดยผ่านทางร่างทรงหลวงพ่อก็ได้ซักถามเรื่องราวต่างๆจนพญานาคราชบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระธาตุพนมอย่างหมดเปลือกว่าหลังจากที่ท้าวพญาทั้งห้าได้สร้างพระธาตุเสร็จและได้เดินทางกลับบ้านเมืองของตนแล้วพระมหากัสสปะพร้อมทางพระอรหันต์500 รูปได้กลับชมพูทวีปด้วยอธิษฐานจิตวิญญาณพระอินทร์ได้มีเทวบัญชาให้เทวดาจำนวน 4,006 องค์และมเหสักเมืองอีก3 องค์ รวมเป็น 4,009 องค์ เฝ้าอารักขาพระธาตุ แต่เทวดาเหล่านั้นประพฤติไม่เหมาะสม พระอินทร์จึงมีเทวบัญชาให้พวกหม่อมฉันมาทำหน้าที่แทน โดยพวกหม่อมฉันได้ไล่เทวดาชุดก่อนไปแล้ว จึงสถิตอยู่ในทิพย์วิมาน อันบังเอิญเกิดขึ้นด้วยบุญนิมิตอยู่ใต้องค์พระธาตุ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองบาดาล โดยหม่อมฉันทำการอารักขาด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พญาศรีวุฒินาโค และพญาหิริวุฒินาโค อารักขาด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ พญาโอตตปะวุฒินาโค และพญาพาหุสัจจะวุฒินาโค อารักขาด้านตะวันตกเฉียงใต้ พญาจาคะวุฒินาโค และพญาปัญญาเตชะวุฒินาโค อารักขาด้านตะวันตกเฉียงเหนือ และนี่คือเรื่องราวของตำนานพระธาตุพนมกับนาคราชผู้พิทักษ์แห่งเมืองบาดาลที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ